ช่วงนี้คุณมีความมุมานะมีความตั้งใจไม่ว่าคุณจะทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีไฟในการใช้ชีวิตมากๆแล้วคุณเป็นคนที่ชอบอะไรพูดพูดแล้วทำเลยนะคะจะไม่คิดนานนะคะมีการวางแผนแล้วทำเลยช่วงนี้คุณมีความต้องการที่จะทำให้เป้าหมายของคุณที่วางเอาไว้เป็นจริงอย่างรวดเร็ว นี่คือการควบม้าด้วยความเร็วนะและเป็นไพ่ตัวแทนของนักรบอัศวินขี่ม้าขาวคือเป็นนักรบอะค่ะนักรบมีมีเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือนะชอบเด็ดขาดชอบทำจริงพูดจริงทำจริงแล้วก็ถ้าใครเป็นอะไรนะเขาเรียกมีปัญหาคุณเนี่ยก็ระวังนิดนึงเพราะว่าคุณเป็นตัวแทนของนักรบนะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงเวลาที่คุณพูดอะไรออกมาหมอว่าคุณน่าจะทำจริงแล้วก็ทำได้ด้วยเพราะฉะนั้นคู่แข่งอะไรเนี่ยถ้าถ้าจะเข้ามากลั่นแกล้งคุณแม่หมอมองว่ายากค่ะเพราะคุณเป็นสายนักรบคุณรู้จริงทุกอย่างด้วยนะไพ่บอกว่ากระตุ้น ให้คุณลงมือทำทันทีแล้วก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนนะคะเป็นไพ่สัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์คุณค่าตนเองแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากบ่งบอกถึงความสามารถในการสื่อสารนะคะความคิดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีปฏิญาณไหวพริบที่ดีมากในช่วงเวลานี้แสดงถึงความไม่กลัวที่จะเสี่ยงแล้วก็ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เชื่อว่ามันจะเป็นจริงแล้วคุณก็เน้นการทำ ทำอย่างชัดเจนทำแบบมีเป้าหมายเพราะเส้นทางนี้คุณมองว่ามันเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลบันดาล ให้คุณได้ทำสิ่งสิ่งนั้นทำด้วยความมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทำด้วยความสุขอ่าทีเนี้ยถ้าคุณมีพลังงานเหมือนที่แม่หมอเอ่ยเบื้องต้นในปัจจุบันนี้นะดวงของนักรบขึ้นนะเพราะฉะนั้น นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีเทพเจ้าอีกหนึ่งองค์ก็คือกวนอูนะคะกวนอูเนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางประเทศจีนนะคะที่มีหน้าตาสีแดงใส่ชุดนักรบเป็นคนที่ดุมากนะ ท่านเนี่ยเป็นคนที่เป็นเทพเจ้าของความซื่อสัตย์นะคะรักษาสัจจะวาจาเป็นคนที่ดุมาก ซื่อสัตย์มากค่ะ ซื่อสัตย์ถึงแม้กระทั่งเชื้อ พระราชวงศ์เนาะ คือแกมีความแบบซื่อสัตย์ในสายยัน ทหารนักรบนะเป็นคนที่สู้นะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเชื้อพระวงศ์นะแกเลยได้รับ ฉายาว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงสามารถไว้วางใจได้นะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เหมือน เหมือนจงรักภักดีมากเลยค่ะต่อแผ่นดินนะเป็นคนที่ เป็นเหมือนทหารนักรบนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะดุมากเป็นคนที่รักษาสัจจวาจาแล้วก็เป็นสายกตัญญูกตเวทีค่ะ เป็นคนที่รู้คุณแผ่นดินรู้คุณบิดามารดาแม้กระทั่งใครที่เคยช่วยเหลือแกเนี่ยแกจะจดจำทุกคนที่เคยช่วยเหลือแกเมื่อแกประสบความสำเร็จเนี่ยแกจะย้อนกลับมาตอบแทนพระคุณของทุกคนที่เคยช่วยเหลือแก แกจะเป็นคนที่ รักษาสัจวาจารู้บุญคุณคนนะคะอยู่ตั้งมั่นอยู่ในความมีศีลมีธรรมนะเป็นคนที่มีคุณธรรมนะเลยตกเป็นเทพแห่งเทพที่ได้ชื่อว่าเทพแห่งความซื่อสัตย์รักษาสัจวาจาแล้วก็เป็นคนที่ดุมากไม่ชอบคนที่ทำชั่วคนที่ผิดศีลผิดธรรมอ่าเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะใครบูชาท่านเนี่ยท่านจะบารมีท่านจะให้โชคเรื่องของความร่ำรวยโภคทรัพย์แล้วก็ให้โชคเรื่องของการมีอำนาจใครแบบว่าข้าราชการเนี่ยสายราชการเนี่ยถ้าขอพรกับแกโดยตรงนะเชื่อว่าจะได้นะสายบารมี ยศถาบรรดาศักดิ์สายทหาร ทหารตำรวจนะคะนักการเมือง หรือคนที่เน้นเรื่องอำนาจอ่ะขอแกได้ใครไปขึ้นลงขึ้นศาลอยากชนะคดีความขอแกได้หรือคนที่ต้องการขายที่ดินพวกทรัพย์สินมรดกเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ย พวกอสังหาริมทรัพย์เราอยากได้ที่ดินเราอยากซื้อที่ดินอยากมีเงินซื้อที่ดินเป็นของตัวเองอยากขายที่ดินได้ให้เร็วที่สุดอยากอยากชนะศัตรูหมู่มารก็ขอแกได้เลยเพราะแกเป็นสายนักรบนะ เออปู เอ่อกวนอูเนี่ยเป็นเทพคล้ายๆกับปู่องค์ดำนะสายนักรบเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะสองพระองค์นะช่วงนี้แกหยวบเรานะแล้วก็เคล็ดลับของไพ่เนี่ยไพ่อยากแนะนำว่าถ้าเราอยากจะบูชาเทพประจำตัวของเราเพื่อเสริมความมีอำนาจการงานให้มันปังหนักกว่านี้ เราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะแม่หมอดูให้ ตั้งเครื่องนะคะเครื่องสักการะบูชานะ เออเช่นผลไม้สามอย่างห้าอย่างแล้วแต่เราถ้าใครจะบูชาโดยการถวายส้มส้มจะแปลความหมายว่าส้มเป็นเครื่องสื่อสารแห่งโชคลาภแอปเปิลก็จะมีความหมายของสันติสุขและความสงบนะคะให้ทุกอย่างกลับมาปกติสุขเหมือนเดิมอาอาหุ่นก็จะเป็นเชิงของเพิ่มพูนความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ หรือว่าพวกสาลี่กับกล้วยก็เช่นเดียวกันนะความอุดมความมั่งคั่งนะคะในเรื่องของการเงินก็บูชาผลไม้สามอย่างห้าอย่างแล้วแต่เราหรือว่าน้ำชาสามถ้วยนะผลไม้สามอย่างน้ำชาสามถ้วยเหล้าจีนสามถ้วยนะคะ หรือบูชาพวกหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะสามอย่างจุดธูปสามดอกเทียนแดงหนึ่งคู่นะคะบูชาท่านแล้วก็ขอพรได้ดังนี้เลยวางไว้ของเอาของที่เราจะบูชาท่านมาวางไว้หน้าหน้าท่านได้เลยนะคะที่ที่ที่เรา เอ่อสักการะบูชาท่านที่บ้านเราเราวางไว้ท่านไว้ที่ไหนแล้วก็เอาเครื่อง นะคะที่เราจะบูชาท่านเนี่ยมาวางไว้ที่ตรงหน้าตรงนั้นได้เลยนะคะจากนั้นก็ตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็ตามด้วยนะโมกวนฝาลี่จุนะคะท่องให้ครบสามจบห้าจบเก้าจบแล้วแต่เราจากนั้นบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็ขอพรตามความปรารถนาได้เลยในช่วงนี้นะคะเน้นเรื่องความสำเร็จหน้าที่การงานหรือความซื่อสัตย์ให้เราได้พบเจอบริวารดีๆให้บริวารเชื่อฟังเรามากขึ้นก็ขอท่านได้เลยนะเพราะท่านเป็นเทพเจ้าของความสำเร็จเรื่องของความดุความมีอำนาจค่ะ และคนที่จะเป็น คนอีกสื่ออีกอย่างนึงว่าเราช่วงนี้เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกวนอูอยู่กับเราจริงไหมถ้าเรามีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดีมากๆเป็นคนที่รัก เอ่อความยุติธรรมความถูกต้องเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะคะแล้วเราเป็นคนที่กตะกตัญญูนะคะรู้คุณค่า ดูแลพ่อแม่ดูแลบุพการีได้ดีมากแสดงว่าช่วงนี้ท่านอยู่กับเราจริงๆด้วยค่ะนะหรือว่าเราเกิดวันอังคารปีขานนะคะหรือไม่ต้องเป็นวันเกิดนั้นก็ได้แต่เป็นลักษณะแบบเด็ดขาดนะคะรักษาคำพูดนะแสดงว่าเราเนี่ยเป็นลูกรักของท่านนะคะและนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะเรารู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถรับประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้เยอะๆได้เลยค่าน้ำชากาแฟต้องเข้าเยอะๆนะคะ เพื่อแม่หมอจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปมากๆนะคะบอกบอกวิธีแก้บอกต่างๆนานาแม้กระทั่งเสกสิทธิเทพเทวานะเราเป็นเทพองค์ไหนประจำตัวของเราแม่หมอก็สามารถทำคลิปเยอะๆได้เลยนะแล้วเงินส่วนหนึ่งนะแม่หมอจะนำไปสร้างศาลปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำพญานาคสายยานนักรบด้วยค่ะนะใครสนใจอยากเสริมดวงเรื่องอำนาจวาสนาความสำเร็จหรือปรับเรื่องความรักให้มันกลายเป็นเรื่องที่ดีให้ความรักของเราสุขสมหวังก็ทำบุญขอพรกับปู่องค์ดำกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะเพราะหมายความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงเน้นอำนาจความสำเร็จความศักดิ์สิทธิ์ให้ศัตรูหมู่มารแพ้ภัยตัวมันเองเสริมดวงเรื่องอำนาจความมั่งคั่งเรื่องของการเงินนะขอปู่ได้เลยเพราะมีเพื่อนๆหลายคนหลังจากที่โอนเงินมาสร้างปู่ก็ถูกหวยกันหลักแสนหลักล้านค่ะหรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนแม่หมอยินดีรับงานรำนะคะทั่วประเทศเลยเพื่อจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นมาสร้างศาลปู่องค์ดำให้เสร็จให้เร็วที่สุดตามสัจจวาจานะใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยค่ะ